ถ้าคุณกำลังตามหาอุปกรณ์ gaming gear เจ๋งๆ Chalarm Shop จอยดี จอยแท้ จอยคุณภาพ จอย game ที่ gamer ชั้นนำของประเทศเลือกใช้ ติดต่อได้ในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผมโอเค สวัสดีครับ ก็กลับมากับ ohbigz Channel นะครับผม วันนี้เราก็มากับนี่ครับผมสองคนดังนะฮะ พี่บอมแห่ง guy monster กับพี่อ้อครับผม แอดมินของ Summoner War กลุ่มนะครับผม Thailand นะฮะ เดี๋ยวลองดูโอเคครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับผม
วันนี้เราจะมาทำการเปิดสกอร์
โอเคครับผม ครั้งยิ่งใหญ่เลยนะฮะ เดี๋ยวโชว์ของเลยดีกว่า ให้พี่บอมโชว์เลยดีกว่านะฮะ
อ่า
โอเค เอาเลยฮะ
ก็จะมี scroll Legend ทั้งหมด แปด ใบ scroll แสงมืด สิบแปด ใบ แล้วก็
อืม
scroll ส้ม สามสิบเจ็ด ใบนะครับ
โอเคครับผม ผมนี่สั่นแทนเลยนะฮะ โอเค วันนี้นะฮะ แล้วพี่อ้อจะเปิดด้วยไหมฮะวันนี้ไว้ไว้ก่อนดีกว่าใช่ไหมฮะ
ไม่เปิดค่ะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราร่วมมาจิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวแย่งดวงเปิด
ด้วยอ๋อ โอเค พร้อมยังตอนนี้เราอยู่แนวอะไรฮะ พร้อมพร้อมเปิดยังฮะเนี่ย
อ๋อวันนี้เช็คแนวก่อนอ๋อ
เช็คแนว
เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ด
โอเค แนวคนดังครับผม พร้อมโดน พร้อมโดนลุมด่ายังฮะ ขอให้ได้ห้าดาวแล้วกัน
พร้อมแล้วครับ
โอเค มา วันนี้เราจะมาเปิดอะไรก่อนฮะ
มา
scroll ส้มไหม
scroll ส้มก่อนเลยนะครับเอาไง
จริงๆเราหวังหวังไม่มากแล้วว่า scroll ส้ม
ฟังไม่มากครับ ขอมังกรไฟโคลมแสงมืดห้าดาว
โอ้โหโอเคตามนั้น
สักตัว
ไอดี มีโพลมยังฮะไอดีนี้
ยังเลยครับ
โอ้ยังใช่ไหมโอเค ขอให้มาแล้วกันนะฮะ
อ่า เรามาเริ่มไปแรกเลยไหมครับ
อืม
โอเค ลุย
ลุย โอ้โห
โอ้
กริบ
ย
<laughs> สะเทือนใจ
ให้ไปแรกกันแล้วครับ
<coughs> ไม่เป็นไรครับไม่ไม่เป็นไรฮะ
วอร์มก่อนครับ วอร์มครับ
เจ้าเพนกวิน โอ้โห
อืม ใบที่สอง
อือหือ จริงๆ ไอ้ scroll ส้มเนี่ย สักสิบใบมันจะผ่าสักใบสองใบป่ะ ปกติ rate ปกติ
ปกติก็น่าจะผ่านะ แต่เลวร้ายสุดๆก็ไม่ผ่า
โอ้โห
ลองลองเปลี่ยนเปลี่ยนมือมั่งเปลี่ยนมือมั่ง
มา
ใบที่สาม
โอ้โห
โอ้ยนี่ไงมังกรมังกรน้อย
มังกรไงมังกรไฟ
แหม มังกรไฟอันนี้ไม่เอานะครับ
อือหือสี่
กีบอ่ะ
อืมอ่ะอ่ะ
แล้วอ่ะทำไงดี
อ่ะสลับกันมาโอบิกมาอ่ะ
มามาสามคนนะฮะ
มา อ่ะผัดกันโอ้ย
โอ้โห บ้าจริง
มือใครจะได้ก่อนกันฟ้าผ่าใบแรก
มามือใครจะได้ก่อนกัน ให้มันรู้กันไปนะครับผมว่า
อ
คนมันจะซวยอ่ะ
ืม
นี่กี่ใบแล้วไม่รู้เนี่ย มาลุยลุยตายย่อ
สามสิบเอ็ดใบละสามสิบเอ็ด
โอ้โห เป็นไงครับ channel นี้คิดว่าโอเคไหมฮะ
อ่ะ
อีกสักสามใบแล้วกัน โอ้โห เริ่มรู้สึกผิดอีกแล้วอ่ะ โอ้โห พอเริ่มปวดๆนะฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะ อู
อือหือตาบิ๊กใช่ไหมฮะเนี่ย
้ อ่ะตาบิ๊กตาบิ๊กตาบิ๊ก
อุ้ยได้โปรดละ โอ้โห ย้าย channel ยังทันนะฮะเนี่ย
ขอดูก่อนนะ เงียบกิ๊บ
โอ้ยยิบ
นี่แหละอันนี้แหละ
เออนี่แหละ
อือหือ โอ้โห
เงียบ
โอ้โห
นั่นไง
อ้าวไง
สี่ดาวเก๊ไม่นับนะฮะ
<laughs>
ไอตัวนี้ไม่นับครับผม ตอนนี้ยังไม่มีหาผู้ชนะไม่ได้ โอ้โห
เอลเอล
มีมีมีอะไรไม่ถูกต้องนะเนี่ย
<laughs>
โอ้โหเป็น
เฮ้ยนี่กี่ใบผ่านไปละสิบสามใบผ่านไปไม่ผ่าเลย
สิบสาม โอ้โห เป็นไปได้นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีอะไรผิดพลาดละ
เกมนี้ถึงไม่เหมาะกับคนแบบขวัญอ่อนอะไรเงี้ย
ไปสูตรดีกว่า
มา โอ้โหสูตรก็มาครับผม
มาขอขอชมสูตร สามพันหกร้อยใบ
สามพันหกนี่กี่โอกาสนะครับประมาณสิบหกสิบโอกาสป่ะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ได้ออน้ำกับอาตลาไป
ระหว่างเราคุยกันอยู่พี่อ้อก็รัว scroll ส้มแม่งไม่คิดชีวิต
<laughs>
แต่ฟ้าก็ยังไม่มานะฮะ ไม่น่าเชื่อมันเกิดอะไรกันขึ้น
โอ้โหนี่มันไม่ใช่ละ
โอ้โห นี่มันมือสังหารนี่ว่ะ
ไม่ผ่าแล้วเนี่ย
ป่านนี้น้องไม้ดูอยู่นี่หัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักอยู่หน้าคอมเลยนะฮะ ประสบชะตากรรมเดียวกัน
เฮ้ย
โอ้ย
มันไม่ใช่แล้วนะครับ
โอ้ย
<laughs> เหลือสิบห้า
ห้าใบ
พี่บอมจะมาสร้างสถิติเฮ้ยมาแล้วมาห้าดาว
แล้วเฮ้ย
โอ้ย โอ้
สี่ดาว
โอ
โห
โอ้โหตายละตัวแจก
้ย เอก
โอ้โหตัวฟรีซะด้วยอื
ด้วย
<laughs> มาคนแรกแล้วเนี่ย
ม
ฟ้าฟ้าผ่าเป็นเลิกแล้วเป็นเลิกแล้วเลิกงานยามดี
ต้องบอกก่อนนะในห้องตอนนี้นี่เปิดแอร์อยู่นะฮะแต่เริ่มร้อนๆแล้วเนี่ย
<laughs>
โอ้ย จิบเลย
โอ้
เงียบอ่ะ
ดีนะที่มันเป็น scroll ส้มนี่เป็นแสงมืดนี่โอ้ยมาแล้วได้โปรด
เฮ้ย
เอ้ย โอ้โห
โอ
เออ้
ย
นินจา
แอสซัสซินไฟ
ไอ้นี้นี่ไม่เคยเห็นคนใช้เลยใช่ไหมตัวเนี้ยไม่ไม่มี
เดี๋ยวนี้ยังไม่เคยนะครับ
ติดแล้วกันฮะ
ได้ได้
โอ้โหอะไรอะ
อ่ะเปิดสามใบติดแล้ว
จริงๆ scroll ส้มเกมนี้แม่งหายากมากนะครับผมคือต้องดวงดวงต้องมีอ่ะแล้วมาเปิดทิ้งเปิดขว้างกันโอ้โห
<laughs> อันนี้ก็เก็บสะสมมาก็ประมาณเดือนหนึ่งได้ไหม
จริงๆเวลาได้ scroll ส้มจากดันจากอะไรนี่โคตรดีใจเลยนะแต่แบบ <laughs> พอมาเปิดทิ้งกันอย่างนี้เนี่ยโอ้โหเสียดายมาก
เออ scroll ส้มนี่โอกาสได้มันไม่ถึงมันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ถึงเขาเว็บต่างประเทศที่เคยดูประมาณสัก ศูนย์จุดห้า มั้งฮะ
คิดเลย
คือสักสองร้อยใบน่าจะห้าดาวสักตัวหนึ่ง
โอบิ๊กเหมาเลยสองใบ
เฮ้ยพาเลยเถอะแหมน่าเกลียดไปแล้วมีแขกมาเยือนบ้านเว้ยอาถรรพ์บ้านนี้มันยังไงเนี่ยฮะโอ้โหเรียบร้อยครับผมสามสิบสี่ใบ
เออ ขอปิดเกมแล้วเปิดใหม่ได้ไหม
โอเคครับผมได้ฮะโอเคแป๊บนึงอย่าเพิ่งกดออกนะฮะพักกันก่อนครับผมเดี๋ยวกลับมาก่อนแป๊บนึง โอเคครับผมเรามาเปิดกันต่อนะครับผมตอนนี้ก็ตอนนี้เปิดพัดลมแล้วนะฮะเพื่อ
มา
<laughs> บริหารอุณหภูมิภายในห้องนะครับผมสามคนนะฮะตอนนี้อุณหภูมิเริ่มอุ่นๆขึ้นมาแล้วนะฮะมาตอนนี้เป็นแสงมืดนะครับผมแสงมืดนะฮะเกมนี้
<laughs>
scroll แสงมืดแม่งเก็บโคตรยากครับผม
มาผัดกันคนละคนละที
เก่งใจเลยเนี่ย scroll นี้หายากพี่พี่เปิดเองเลยดีกว่าครับผม
มา ใครจะทำเหมือนกัน อ่ะขอคนแรกเลย
มา
ขอคนสุดท้าย
โอ
อ้ืม
ย มีสามดาวไอตัวที่อยากได้ไหมฮะ
เอาแฝงไฟแล้วเอ้ยแฝงแสงแล้วกัน
แฝงแสงแล้วกันหาจากไอ้นี้ก็ได้อารีนาทีนี้
โอ้ยตัวนี้มีแล้วครับวีคที่ผ่านมาอดดาวแดงอ่ะ
อดดาวแดงโอ้ยแม่งดันไปลื่นครับผมบ้านสุดท้ายนะฮะเอาเลยเหรอ
<laughs> เอาเลย
อื
อ
อื
ม
คนสุดท้าย
ก็ต่อเลยต่อเลยอ่ะต่อเลย
พี่บอมเลยพี่บอมเลยเพียบมีให้เปิดเพียบครับผมโอ้โห
ขอผ่าสักรอบนึง
โอ้โห
ตัวอะไรนี่ไง
เฮ้ยแฝงแสงนี่ไง
เฮ้ยแฝงแสงครับ
แสง
โอ้โห
โอ้
โอ้โหโอ้โห
ย ไอ้บิ๊กนี้ไม่ต้อง arena แล้วนะครับ
เรียบร้อยครับผม ไม่ต้องอะไร
มาละมาละมือมือเริ่มมาละมือเริ่มมาละ
โอ้ มาแล้ว ตามคำขอนี่ขอน้อยๆนี่ดันให้นะฮะ
<laughs>
โอ้โห
ไหน
มีแล้วมีแล้วมีแล้วอ่ามามา
ปูมืด
มีแล้ว
แสงมืดอีกสิบสี่ใบ
เอ้ยนี่หมดหมดยังอ๋อสี่สิบห้าโอเคครับผม scroll แท้มันต้องผ่ามากกว่า scroll เกย์แล้วเอ้ย
เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
ได้โปรดห้าดาวอ่า โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยฮ
ฮ
อุ้ย
อลัสฮอ
อลัส
พอละ
ลัสมืด
มืดเป็นไง
มืด
ดีไหมฮะไม่รู้ไม่เคยเห็นคนใช้ครับผมธาตุสี่ดาวแสงมืดก็มันต้องมีอะไรบ้างล่ะใช่ไหม
ครับตัวนี้ อ๋อ ใช่ใช่เดี๋ยวไว้ไปศึกษาก่อนนะ
จริงๆนึกว่าฮอลัสมืดแสงมืดมันเป็นห้าดาวแท้ต้องอนูบิสนี่
หวาย
อันใช่ใช่เก่งมากนูบิสนูบิสทั้งแสงทั้งมืดเลยเก่ง
ใช่ไหมฮะอ๋อ โอ้ย สาผ่าจริงๆจริงๆสี่ดาวแสงมืดมันก็มีดีแค่สามสี่ตัวป่ะฮะใช่ไหม
ใช่ครับอยากได้พิษพิษแสงเต๋าแสง
ที่แสง เต่าแสงนี่ยังไม่มีเลยใช่ไหมทั้งคู่
ยังจัดหน่อย
โอ้โห
เต๋าแสงพิษแสง
โอ้โหควายควายเผือก
ไฟ
ควายเผือก
ไฟ
โอ้โหกำยำมาเลยโอ้โห พาเธอโอ้ยเฮ้ยโอ้โหตื่นเต้น
เฮ้ย
ตัวอะไร
ตัวอะไร
โอ้โห
โอ้ย
อุ้ย ฟัก
ไฟ
ถือว่าที่
แสง
ฟักว่าแสงสายแอทแทกด้วยดิ
ไม่รู้ว่า มันไอตัวตัวนี้นี่อันโนมากเลยไม่มีไม่ไม่เคยมีใครเห็นใช้ได้ใครใช้เลยใช่ไหม
โอ้ยใช่ใช่ไม่เคยเลยเดี๋ยวต้องศึกษาละต้องศึกษา
ไหนลอง โอเคอย่างน้อยก็มีมอนแสงมืดมาสองใบแล้ว
มาสองใบเอ๊ะ เฮ้ย
อืม
หาเยอะกว่า
เออนั่นดิ
สกอร์โซ่อีกนะ
ดีแล้วมาผ่าเยอะๆกับสกอร์นี้โอ้โหหอมแสง
โหแต่ก่อนเก่งมาก
แต่ก่อนนี้ตัวตัวพีคเลยใช่ไหมฮะ
ตัวพีคสุดๆเลยนะครับมา
เองบิ๊กเองครับผมโอ้โห
อืม เฮ้ยผมยังไม่ผ่านเลยเนี่ยแสงมืดเนี่ยเฮ้ย
ยอมยอมกันได้ไงเนี่ย
อือหือ มืดมาแล้วเนี่ยเหรอมีแล้ว
โอ้ยเอเมเอเมมืดมีแล้วนะครับหกดาวเรียบร้อยแล้วตัวนี้
มีกิมมืดยังฮะ
กิมมืดกิมแสงครบ
โอ้ครบเรียบร้อย
สามดาวส่วนใหญ่ครบ
เฮ้ย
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 ทำเป็นเล่นเป็นไม่ได้วะ
เฮ้ยนี่คนนี้มือ
โอ้โ
เฮ้ยได้
เซอร์แส
หดี
แส
ง
ป่ะดีป่ะฮะดี
ง
ดี
อ่ะโอ้
ตัว
ดี
โหโอ้โอเคครับผม
นี้โอ้โหตัวนี้
เป็นไง
โอ้โหเรียบร้อย
ตัวท็อปเลยนะครับ
เห็นไหม
จริงเหรอตัวนี้ตัวท็อปเลยวิเพิ่งรู้นะเนี่ยโอ้โห
อืม
ลงลงไอเนี้ยสามหัวอะ
ลงพวกดันพวกอะไรเนี่ยมันจะเพิ่ม
เพิ่ม debuff อะ
เม็ด debuff
อ๋ออ๋ออ๋อ
พวกเม็ดพิษมันจะเพิ่มเรื่อยๆ
สุดยอดโอ้โหเรียบร้อยครับผม
นี่คนนี้มือเปิดแสงมืด
มือเปิดแสงมืดนะคะ
โอ้โห
ครับ
ดีแล้วครั้งนี้มีมอนให้ปั้นแล้วฮะ
โอ้เยอะเริ่มเยอะแล้วนะครับ
น้องไม้เริ่มร้อนแทนแล้วนะเนี่ยตอนดูคลิปนี้อยู่เนี่ย
ซ้ำอ่ะ
โอ้ยฝาบ้างเถอะโอ้โห
อืม แสงมืดรอบนี้
โกแสงก็มีแล้วใช่ไหมฮะ
โอเคครับ
โห
มีเรียบร้อย
โอ้โห
มาทั้งมือทั้งแสงเลย
แล้ว ครับผู้
ท้ายแล้วนะ
สี่ใบสุดท้ายแล้วนะครับ
ถือมาสุดท้ายแล้ว
อ
อือืหือ
ม
รอบนี้เงียบ
พี่บอมจัดหน่อยสิขอห้าดาวหน่อย โอ้โหแมวเหมียวเกลียดมันมากเลยนะตอนเจอในหอฮาร์ดเนี่ย
ดิดหาง
ชั้นนี้อย่างป่วน
อืม
เครดิตนะฮะ
ผมไม่มีโอกาสแสงมืดรู้สึกจะไม่เคยมีเลยเนี่ยค่ะ
สักสักครั้ง เหลือสองใบแล้วเอาหน่อยโอ้โห
เฮ้ย
อือหือเฮ้ยโกแสง
อ่ามีเรียบร้อยแล้วครับหก
น่ะ
โอ้โหเสียดาย
ดาวเรียบร้อยเป็นตัวบอหลักเหมือนกัน
ตัวหลักเลยใช่ไหมฮะโอ้โหบิ๊กนี่โคตรอยากได้ไม่มาที
ครับผม
โอ้
โอ
โหเงียบ้อ่ะ
โห
โอเค สิบสี่ใบกับ
สิบสี่ใบ
รูปแสงมี
ฟ้าผ่า
มีแล้ว
แล้ว
สามรอบเอาวูบแสงวูบมืดเรียบร้อย
มีอยู่แล้วใช่ไหมฮะโอเค เมื่อกี้ผ่าไปกี่รอบสามหรือสี่ฮะ
สามรอบ สามรอบครับ
สามใช่ไหมโอเคครับผม ถือว่าเป็น rate ที่โอเคนะแต่น้อยมีมอนมาปั้นเนี่ย โอเคครับผมก็กลับมาครับผมกับไฮไลท์ของวันนี้นะครับผม Legendary Scroll นะฮะมีทั้งแบบสมบูรณ์แบบแล้วก็ scroll สะสมนะฮะโอเคพร้อมไหมฮะตอนนี้จิตใจเป็นยังไงบ้าง
มา
channel นี้มั่นใจแล้วใช่ไหมฮะ
มั่นใจละมาเมื่อกี้แสงมืดผ่าไปสามรอบโอเค
ถือว่าโอเคนะครับผมการเปิด scroll แล้วมีมอนที่แบบมาให้ให้ปั้นนี้ถือว่าสำเร็จนะฮะว่า
มา
เอาเอาเสร็จกัน
เอาเอาเลยเหรอฮะ
เสร็จเลยลุย
โอ้ยเอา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 เลยฮะ
มั่นใจ มันต้องผ่าแน่นอนใช่ไหมครับ
โอ้ อือมาแล้ว
เอาเมจิกก่อน
เฮ้ยใบแรก
มาแล้วอืม โอ้
โอ้
โอ้ย
ย
ย
ได้มาทำไมอีกเนี่ย
อือ
เมจิกไนท์ไฟ
ถือว่างานหยาบนิดๆนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะยังเหลืออีกเจ็ดใบ
อ่ะ
ไอ้บิ๊กไม่ไอ้ไอ้
ให้บิ๊กก่อนเลยมามา
scroll เก๊เอ้ยนี่ scroll แท้แล้วนี่นา
เจนแท้เลยแท้เลยเหลือเจ็ดใบ
หนึ่งสองสามได้โปรละได้โปรละอืม
เอ้ย
อืออย่างลุ้น โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
ซัก
สักลม
ซักลมซะด้วย
ลม
ใช่สักไฟ
อือจริงๆไอ้ scroll Legend เกมนี้ที่แสงมืดว่ายากแล้วไอ้เจ Legend นี่แม่งโคตรยากกว่านะครับผมเดือนหนึ่งนี้ได้สักใบสองใบเท่านั้นแหละ
ไหม
ต่อเลย
ต่อเลยพี่อ้อได้โปรละ
มือทองครับ
อือพาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว จริง
ห้า
โอ้ยห้าดาวจริงๆโอ้โห สุดยอดโอ้โหเรียบร้อยครับผมโอ้ chimera ลมครับผม
คิเมล่าลมนะครับ
ถือว่าเป็นตัว top ของซีรีส์ chimera หรือเปล่าไม่ไม่นับแสงมืดไอ้นั้นเราไม่ได้อยู่แล้วแหละ
อืมใบแรกมาแล้วนะครับ
โอ้ยโอเคไม่ซ้ำใช่ไหมฮะ
ไม่ยังไม่มีมีแต่
ไม่ซ้ำไม่
โอเค
ปิดคีไฟนะครับมา
ซ้
ดีมากครับผม
มาต่อไปใบที่สี่นะครับ
โอ้จริงๆแปดใบได้ตัวหนึ่งก็บิ๊กว่าโอแล้วนะ แต่เอาอีกตัวนี่แหละมา
มา
เอ้ย
อุ้ย
โอ้
ำสีลางๆนี่ไง
ย
เฮ้ยเฮ้ยหอรัด
หอรัดน้ำ
พอรัดน้ำ
น้ำ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องฟิลแล
ไม่ต้องฟิลแล้ว
ฟิลแล้ว
้วโอเคครับเยี่ยมเลยครับโอ
โอเคครับผมก็ดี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 ถือว่าได้ใช้ครับผม
้
ถ้าเปิดมากินนี่ถือว่า fail ฮะแต่ถ้าเปิดมาแล้วได้ใช้นี่โอเคนะฮะ
โอเคครับมา
พี่ออต่อเลยบิ๊กไม่กล้าเปิดแล้ว สุดยอดสุดยอดสุดยอด อุ้ย อืม
สี่
โอ้โหตัว
ตัวอะไร
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
วะเนี่ย
เอเจนต์ตัว
โอ้โห
อีโอ
นี้เก่งไหมครับ
ไม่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 เก่งครับผม
สโตน
หาร
อาหารครับผมมอนสายแดกนะฮะมีเกิดมาเพื่อให้ตัวอื่นกินนะครับผม
แล้วถ้าถ้าอื่นมีอะไร
มีไฟกับมืดไปที่เขานิยมใช้กันครับผม
อืมคนละใบ
อืม อืม
อึส
เออคนละใบเลยเนี่ย
ได้หมดอะ โอ้
เอ้ย
ย
น้ำไง
โอ้โห
อ้าวเมื่อกี้ลม
แม่งตัวตัวเดิมเปลี่ยนท่านะฮะเปลี่ยนหมวกมา
จริงๆต้องเป็นไฟนะครับตัวนี้
จริงๆมันต้องเป็นไฟฮะ
<laughs> มาทั้งลมทั้งน้ำเลยครับ
แอบไปเปลี่ยนหมวกมาป่ะเนี่ยเฮ้ยลุ้นลุ้น
มา
อีกสองใบแล้ว
มาโอบิก
โอเคครับผม
อ่ะเดี๋ยวให้อ้ออีกใบหนึ่ง
โอเคมา อืมมาให้มันรู้กันไปได้โปรดละพี่อ้อห้ามแอบดูโอ้ย
เฮ้ย Kidding.
โอ้ยอะไรกันเนี่ย อีหมวย
หมวยโอ
โอ้โห
โอ้ย
้ย
บิ๊กเปิดทีไรแม่งอีหมวยแม่งตามมาหลอกหลอนถึงยันไอดีคนอื่นเลยเหรอวะเนี่ย
มา
เดี๋ยวนะ
ใบสุดท้ายแล้วนะ
อืม
last one
อือหืออือหือมา
โอ
อืม้
ได้โปรด โอ้ย
อืม
เยี่ยม
เอ้
โอ้โห
โอ้ยตัวซ้ำซ้ำกับ
ยสามอีกแล้ว
ซ้ำอีกแล้ว
ตัวแรก โอ้โหจุดเริ่ม้ต้นมาแบบจุดจบเลยอีตัวนี้
โอ
โอ้ยแต่ไม่เป็นไรครับผม chimera ลมฮะ
ย ไม่เป็นไรครับ แปดใบได้หนึ่งตัว
โอเคนะพี่ว่าโอเคแล้วแหละโอเคมากๆเลยแล้วได้ chimera ด้วยได้ใช้อยู่แล้วใช่ไหม
วันหลัง ใช่ใช่ chimera ลมก็โอเคนะ damage แรงด้วยนะ
โอ้ยเรียบร้อยครับผมก็โอเคนะวันนี้ได้ห้าดาวมาหนึ่งตัวกับมอนสี่ดาวไว้ปั้นเยอะแยะเลยป่ะฮะ
ครับผม
โอ้ยว่าโอเคนะฮะโอ้ยขอดู chimera หน่อยเป็นบุญตาบิ๊กโคตรอยากได้เลยคือแค่หน้าตาแม่งก็โหดแล้วอ่ะ ครับโอ้โหสุดยอด
ล็อกมอนยัง
ลองมาเนี่ยเดี๋ยวเผลอกินเนี่ยโอ้โหโอเค
ได้ล็อกโอเคโอเคโอเค
ล็อกมอนหรือยัง
ตอนนี้ Devil เริ่มขาดแคลนแล้วนะครับ
โอเคมี devil เท่าไหร่แล้วตอนนี้
ไม่ถึงสิบตัวแล้วครับ
ไม่ถึงสิบตัวโอเคครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบกันไปก่อนนะครับผมสำหรับยังไงก็ขอบคุณพี่บอมกับพี่อ้อมากแล้วกันนะครับผมที่ไว้ใจให้เรามาเปิดโอเคครับผมไงก็ถ้าใครถูกใจก็ฝากกดถูกใจแล้วก็
โอเคครับ ขอบคุณพ่อบิ๊กเหมือนกันครับที่
subscribe channel ของเราด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคไงวันนี้ก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับไปแล้วครับผม
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ